กลุ่มราษฎรชุมนุมราชประสงค์เย็นนี้ ตำรวจเตือนห้ามทำลายสิ่งกีดขวางและทรัพย์สิน
โอ้ครับซึ่งเมื่อคืนนี้กลุ่มราษฎรได้ประกาศเลิกการชุมนุมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้ววันนี้คุณเพนกวิน ก็มีการนะครับนี่นัดหมายใหม่
อืม
บอกว่า สิบหกนาฬิกาชุมนุมกันที่ราชประสงค์นะครับแล้วก็บอกว่าหนักที่สุดแรงที่สุดเย็นนี้ทุกคนขอให้นำกระป๋องสเปรย์มาด้วยว่าอย่างนั้นนี่นะ
ค่ะ อืมอืม
ก็ทำให้ตำรวจตอนนี้ตั้งรับนะครับโดยเฉพาะพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกเหมือนกันนะครับว่าขอเตือนผู้ชุมนุมนะหากเป็นไปการชุมนุมโดยสงบก็ไม่มีปัญหาแต่หากว่าทำลายสิ่งกีดขวางแล้วก็ทรัพย์สินตำรวจก็จำเป็นต้องระงับยับยั้งด้วยแต่ยังไม่ใช้กฎหมายพิเศษนี่นะซึ่งตอนนี้ทราบข่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นได้มีการปิดละครับทั้งหมดนี่นะโดยเฉพาะด้านหน้าเอาแท่งแบรีเออร์มาปิดตรงประตูแล้วเอาหนามหีบเพลงนะครับเหมือนกับที่ถูกตัดเมื่อสักครู่นี้มาวางเป็นชั้นๆแล้วก็มีรถฉีดน้ำแรงดันสูงสี่คันรถสีฟ้าๆตามภาพที่ปรากฏที่สั่งซื้อมาจากต่างประเทศคือเกาหลีใต้คันละยี่สิบสี่ล้านบาทครับเอามาเตรียมประจันหน้าแล้วก็บอกว่าเป็นการปฏิบัติตามมาตรการนะครับที่มีการกำหนดเอาไว้ก็ขอเตือนผู้ชุมนุมอย่านะครับชุมนุมโดยผิดกฎหมายครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยก็บอกเหมือนกันนะครับจะมีจะมีตำรวจควบคุมฝูงชนผลัดละหกกองร้อยมาดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่นี่กับมีการทำกิจกรรมในพื้นที่ตรงบริเวณราชประสงค์ซึ่งวันนี้นะครับนี่ต้องมีการแจ้งพี่น้องประชาชนปิดการจราจรตั้งแต่สี่แยกราชดำริถึงแยกประตูน้ำถนนพระรามหนึ่งตั้งแต่สี่แยกเฉลิมเผ่าถึงสี่แยกราชประสงค์ถนนเพลินจิตสี่แยกราชประสงค์ถึงสี่แยก
ไม่รู้จะเอายังไงค่ะ อืม อืม
ชิดลมนะครับตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปก็คือว่าบ่ายสองโมงที่ผ่านมานี้เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงนะครับถ้าไปที่ถนนราชดำริครับไม่เอาเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปก็ตั้งตามต่ออีกครับ
อืม ค่ะใช่ค่ะ จับตามองนะคะสำหรับเย็นวันนี้ก่อนที่จะหยุดยาวอีกสี่
อื มเออ
วันด้วยกันนะคะ
เออ
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง